ตกลงมันร้อนหรือมันเป็นไรมันถึงตัดเนี่ย ขอนอกเรื่องหน่อยต้องบอกว่าดีใจมากเลยอะใส่ได้แล้วคือก่อนหน้านี้มันมันใส่ไม่ได้เว้ยคือแบบว่ามันอ้วนถึงขนาดที่ว่าเสื้อที่มันอยู่ตรงตรงตรงเอวตรงนี้ใช่ไหมมันขึ้นไปอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็แบบว่า ปีอะเออแขนเสื้อตึงยกไม่ได้เออกระโปรงนี่แบบเอาขึ้นสะโพกไม่ได้แล้วก็แบบว่า ฉันซื้อมาทำไมวะเนี่ย เออฉันซื้อมาแล้วฉันใส่ไม่ได้แล้วฉันก็เสียดายเว้ยตอนแรกก็คิดว่าจะตัดใจแล้ว ตอนแรกยังไม่กล้าหยิบเสื้อมาใส่ว่าหยิบกระโปรงขึ้นมาใส่ก่อนเพราะว่ากระโปรงตัวเนี้ยเราเคยจะพยายามลองใส่อีกทีหนึ่งแล้วมันอีกทีหนึ่งตอนช่วงประมาณเดือนที่แล้วแล้วก็ใส่ไม่ได้เฮ้ย มันขึ้นนะมันผ่านสะโพกอะแล้วก็แบบตอนแรกก็แบบเฮ้ยจะติดพุงปะวะ ก็เลยแบบ
แล้วมันแล้วพอตอนใส่มันเป็น feel ที่แบบว่ารู้สึกดีมากเลยว่าแบบว่าพอมันผ่านสะโพกเสร็จปุ๊บมันก็ดึงขึ้นได้เลย แล้วมันก็รูดซิปได้เลยแบบแบบที่เราไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบฮึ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 บอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> มีความสุข เสื้อมันเป็นสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่อยากใส่แล้วมันน่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากจริงๆสภาพน่าเกลียดมากคือแบบตอนนั้นรู้สึกอยากถ่ายรูปไปเลยจะได้เปรียบเทียบให้ดูให้เห็นชัดๆแต่ก็แบบว่ารับตัวเองไม่ได้เกินไปเว้ย ใส่ได้แล้วค่ะใส่ได้แล้วแบบยกแขนเสื้อได้ด้วยนะ ไม่แน่นอะ คนปกติใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ ที่บอกนะคะว่า Miee ลดน้ำหนักครั้งนี้ต้องบอกว่า Miee หวังจากผลลัพธ์ของมันมากเลยนะเพราะว่า เราคิดที่จะแบบว่าใช้วิธีการที่แบบว่าลดเร็วผอมเร็วใช้ตัวช่วยตรงๆเลยนะใช้ยาลดยาลดน้ำหนักบ้างอดกินบ้างล้วงคอบ้างเนี่ยเลิกหมดทุกอย่างเลยคือตอนนี้กินปกติมากคือต้องบอกว่ากินเยอะกว่าผู้ชายบางคนด้วยซ้ำ ปลาเผาบ้างอะไรบ้างนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่า กินไก่กินได้นะคะแต่ขอให้เลี่ยงทอดนะคะแล้วก็ หนังไก่เนี่ยไม่ต้องไปเสียดายมันเนาะถือว่ามันเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ต้องรีบโยนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะได้ลดน้ำหนักไปด้วยกันนะคะสวยไปด้วยกันหล่อไปด้วยกันหุ่นดีไปด้วยกันแบบสุขภาพดีไม่โยโย่นะคะ ยังไงก็ใครที่กำลังลดน้ำหนักลดความอ้วนหรือลดไขมันอยู่นะคะสามารถเข้ามาคุยกันได้เข้ามาแชร์กันได้นะคะหรือถามเทคนิค Miee ได้ Miee ไม่ห่วงเออพูดจริงๆนะเราไม่ห่วงเว้ยเออแต่เราอะอยากให้ทุกคนแบบลดอย่างถูกวิธีและสุขภาพดีไปด้วยกันอะ